มาดูเรื่องฮิวใจกันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชม อันนี้อาจจะเป็นเรื่องราวที่มาให้กำลังใจกับคนที่กำลังท้อแท้อยู่ ฉันตกงาน ฉันหางานลำบากเหลือเกิน เงินมันอยู่ในอากาศค่ะคุณผู้ชม ถ้าสองมือเรายังดีอยู่ เราก็สามารถที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ แล้วก็สร้างอาชีพได้ อย่างเรื่องราวของคนนี้ค่ะ ที่ต้องบอกว่าเป็นคนสู้ชีวิตจริง ๆนะคะคุณผู้ชม นี่นั่งขายพวงกุญแจกันอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมัน อันนี้เป็นคลิปที่มีคนถ่ายเอาไว้แล้วไปลง TikTok คลิปนี้เป็นไวรัล
ค่ะ
ครับ
เจ็ดล้านวิวนะคะ
โอ้โ
โอ้โฮ
คุณ
ฮ
กลายเป็นไวรัลในพริบตา แล้วก็ทำให้มีคนรู้จักมีคนแบบเอออยากจะมาช่วยอุดหนุนเขาที่เขาเนี่ยสู้ชีวิต พลิกชีวิตเลยค่ะ อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆ ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่ปั๊มปตทนะคะที่บริเวณหน้าค่ายนวมินทร์ตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรียังขายอยู่ไหมยังขายอยู่อันนี้ขยับขยายนะมีที่ตรงที่ตั้งอะไรมากขึ้น
ครับ อา
มีแผงหน้าร้านแล้วคุณผู้ชมนะสำหรับการขายพวงกุญแจก็คือมีนายนฤพันธ์ฟักวงอายุ สี่สิบสี่ ปี นายเทวฤทธิ์คล้ายคลี่อายุ สามสิบเอ็ด ปี แล้วก็นายเสวกคำใบอายุ สี่สิบสี่ ปี โอ้โห ช่วยกันทำอย่างขมักเขม้นเลยนะคะสำหรับพวงกุญแจเพราะเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมลูกค้าออเดอร์มาเพียบเลยค่ะ หลังจากที่คลิปถูกแชร์ออกไปนะคะ โดยเจ้าตัวเขาบอกว่าจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็คือขอทานคนหนึ่งนั่นแหละ
ครับ
แต่โอกาสของเขาคือมีพนักงานร้านสะดวกซื้อเขาคงสงสารอยากจะช่วย
อืม
เลยเปิดคลิปให้ดูว่าพี่พี่ทำแบบนี้สิเนี่ยทำได้ไหม ประดิษฐ์เป็นพวงกุญแจเป็นรูปตัวปลาหมึกตัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเอาไปขายจะได้มีรายได้เขาก็เลยบอกอ่ะพอจะมีเงินจากการที่ขอทานได้นิดหน่อยไปลงทุนแล้วกันซื้ออุปกรณ์มาลองประดิษฐ์ดูประดิษฐ์ปุ๊บเอาก็วางขายกันตรงนี้แหละตัวละยี่สิบบาทขายไปประมาณหนึ่งปีเขาบอกมันไม่ได้ง่ายๆนะกว่าจะมาถึงจุดนี้บางคนก็ไล่ไม่ให้ขายอย่ามาขายตรงนี้ออกไปที่อื่นตะเวนไปเรื่อยๆจนที่สุดเนี่ยแหละค่ะมาเจอปั๊มนี้แหละที่เจ้าของเขาใจดีอนุญาตให้วางขายได้ก็เลยพอจะมีรายได้เลี้ยงตัวอย่างที่เขาบอกตอนแรกเขาเป็นขอทานแต่ตอนนี้เขาช่วยกันทำพวงกุญแจเก็บหอมรอมริบเงินจนเขาบอกตอนนี้เขาไม่ใช่ขอทานนะเขาเป็นพ่อค้าแม่ค้า
ครับ ครับ
ค่ะ
จนถึงขั้นเนี่ยไปเช่าห้องพักอยู่เป็นหลักแหล่งแล้ว
ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ